วัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเผาตีนงัวเนาะพี่น้อง <laughs> ลองเบิ่งว่ามันสิออกมาจั่งใด บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ สิลองเผาเบิ่ง เผาตีนงัวเนาะ เอาเฮ็ดไปไว้เฮ็ดส้มผักน่ะแหม เฮ็ดส้มตีนงัวใส่ส้มผักเขาเอิ้นเนาะ มาเบิ่งบัดนี้จ้า เห็นว่านี่ ตีนงัว บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ <laughs> ครั้งแรกจ้ะ สิลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด มาเบิ่งเด้อจ้า มาเบิ่งบัดนี้ พี่น้อง สิเผาให้เบิ่ง <laughs> สิเผาตีนงัวเลยเด้อบัดนี้ ไปเบิ่งตีนงัวนี่ สิเผา โอ้ โอ้ ต้องเผาให้มันใหม่ๆเด้อพี่น้องเอ้ย เมาเผาคัก เฮ็ดกองฟืนบักใหญ่หนึ่งเลยนี่ โอ้ มันไหม้หมดแล้วบ่ข้างใน <laughs> เผาตีนงัว หาเฮ็ดเลย เผาคักๆ เลยพี่น้อง เขาเอิ้นให้ บอกให้เผาคักๆ โอ้ย ฮ้อนเลยบัดนี้ โอ้ โอ้ กิ้ง โอ้ย ตีนงัว อันเผาก่อนบ่แม่นไหม้หมดแล้วบ่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาแนวเกาะมา เบิ่งตีนงัวดำเกรียมเลยบัดนี้ เห็นบ่ เกรียมเลย นี่ แต่ว่าขนาดเผาจนพี่น้องเอ้ย มันก็ยัง มาเบิ่งละขนมันยังเหลืออยู่เนาะ ต้องเผาโดนๆ คือเขาว่าแหละ นั่นเป็นขี้ถ่านไปเลย <coughs> ปานสุมไฟอูดยุงงั้นเลยบัด <laughs> ตีนงัวเผาแล้ว ดับไฟถิ่มแล้วบัดนี้ มันอยู่ในกลางทุ่งนาเนาะ ในสวนหย่อม เหลืออีกตีนหนึ่งยังบ่ทันได้แล้วอยู่นี่ อันทั้งหมดแปดขา ทั้งขาทั้งตีนแหละพี่น้อง เอามาเผา เป็นไงบัดนี้พี่น้อง ผลงาน เผาแปดขาแล้วเด้อนี่ กองไฟใหญ่ๆ นี่ ตีนงัวเนาะ เผาครบแปดขาแล้วนี่ นี่ คิดว่าเผาจั่งซี้โอเคแม่นบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ ครั้งแรกที่เฮ็ด โอ้ อันนี้ยังบ่ทันได้โอเคอยู่นี่ ยังมีขนอยู่นี่ เดี๋ยวต้องเผาอีก นี่ขนยังมีอยู่เนาะ ไฟยังบ่ทันได้ดับ เผาอีกจักหน่อย ตีนงัวเด้อค่ะบ่แม่นตีนช้างอันนี้น่ะเบิ่งนี่ มาบัดนี้พี่น้อง อัน เผาตีนงัวแล้วเนาะ บัดนี้สิมาล้างเลยบัดนี้เพิ่นว่าล้างออกดีๆพาดได้แปดขาแปดตีนพุ่นตัวพี่น้องเอ้ย แปดอันพุ่น ล้างให้เบิ่ง เบิ่งตีนงัวเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ของมันกินยากเนาะ เบิ่งกินยากแต่แซ่บเบิ่ง ด้านนี้ งามๆเนาะไปเผา เฮ้ย สิเฮ็ด ไว้แล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกเด้อค่ะเด้อเนี่ย การเผาตีนงัวโอ้ เนี่ย หลายคักพี่น้องเบิ่งดูพุ่น แปดขาพุ่น เบิ่งเนี่ย <laughs> สิใส่สกอตไบรท์ขัด นี่ ขัดดำๆมันออกเว้ยพุ่นน่ะติดหม่องใดดำหม่องหั้นของแซ่บนี่ มันเฮ็ดยากเด้อพี่น้อง มึง เดี๋ยวกัน เอาแขนเสื้อขึ้นกัน เอาน้ำอุ่นๆเอาเนาะ น้ำเย็นมันหนาว โอ้ยขัดออกขาวดีพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ สะอาดสะอ้านเบิ่ง ขัดออกงามคัก แถวนี้ต้องเอาสกอตไบรท์แถวมันมัน โอ้อันบ่แม่นสกอตไบรท์อิหยังแป้งเนาะ มันบ่มีดอกแป้งอันแป้งผ้าอยู่เดนมาร์ก อยู่เมืองนอก เบิ่งในรูขุมขนมัน หนังเหนืองเนาะที่เผาดำๆโอ้ยฮ้อนน้ำฮ้อนน้ำฮ้อน <laughs> โอ้ยฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย น้ำฮ้อน บ่ใส่น้ำฮ้อนก็ ใส่น้ำเย็นนะมันเย็นโพดเนาะ เอาน้ำพอดีพอดี จะไปดองใส่อันกระเทียมเนาะกระเทียมปลาน่ะแม่ รูขุมขนอยู่แถวนี้มันอาจสิมีอีหยังดีๆซ่อนไว้ <laughs> ต้องเอาออกดีๆเด้อพี่น้อง เนี่ยรูขุมขนเนี่ย ไม่มีอะไรในกอไผ่เลยเนี่ย เดี๋ยวเราไปแปลออก ใส่แว่นตาก็บ่ได้แนมเห็นมาสู่เส้นเด้อพี่น้องอีหยังก็ได้ เก่งคักบ่พี่น้อง เบิ่งนี่ แปดขา สุดยอดเลยจ้ะ ขางัวก็ล้างแล้วเดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยว เอาอันนี้ออกก่อน เฮ้ย งานช้าง งานช้าง บ่แม่นขาเดียวเด้อค่ะ โอ้โห เบิ่งพี่น้อง เฮ็ดแล้ว ไปเบิ่งใกล้ๆ โอ้ย อันนี้ตีนงัวเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวสิเอาไปต้มบัดนี้ เนี่ย แปดตีนเนาะ เนี่ย เดี๋ยวไปต้มแล้วก็เลาะอันนี้ออกนี่ เลาะเอาแต่หนังกับเอ็นเนาะ สิมาเฮ็ดใส่กระเทียมดอง เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีต้มเนาะ ว่าเฮ็ดจั่งใด เบิ่งบัดนี้ <coughs> ล้างแล้วตัดเอ็นตัดหยังแล้วเรียบร้อยเนาะ บัดนี้เดี๋ยวจัดการต้มเนาะพี่น้อง